เท่านั้นเอง ที่เราเจอกับตัวนี่แรงมาก ผมเป็นตาน้องฝ้ายนะครับ ที่ถอยรถเหยียบน้องฝ้าย นะครับ เรียกว่าเอาชีวิตเกือบไม่รอด ทำให้ผมตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ ผมทึ่งว่าในบุญของที่ว่าหลวงปู่ได้ช่วยผม นะครับหลวงปู่ช่วยผม และทำให้ผมทบทวนบุญอยู่ว่า ผมจะทำอะไรตอบแทนหลวงปู่หลวงพ่อนะครับ วันนี้ผมได้มาถึงนี่แล้วเนี่ยรู้ไหมว่าวันนั้นถ้าพยาบาลไม่รับหลานผม อะไรจะเกิดขึ้นนะครับรถทับทั้งคันล้มไปหัวนอกพื้น แต่พอไปถอดเสื้อเอ็กซเรย์เราเจอเหรียญหลวงปู่อยู่ในคอครับ เจอเหรียญหลวงปู่อยู่ในคอ ยายน้องฝ้ายตะโกนร้องว่าหลวงปู่ช่วยแล้วหลวงปู่ช่วยแล้ว ถามว่า ผมก็กำหลวงปู่ไปภาวนาว่าหลวงปู่อย่าให้ลูกหลานเป็นอะไรเลยนะ ถ้าวันนั้นหลานผมเป็นอะไร ผมคงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วอาจจะไปอยู่ในคุกก็ได้ แล้วจะต้องเอาเงินไปละลายทรัพย์อีกเท่าไหร่นะครับ ในการอุบัติเหตุครั้งนี้
สาธุ คือต้องบุญใหญ่ๆถึงจะไปแก้ไข วิบากกรรม